สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราช ฉบับที่ สิบห้า ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราช เพื่อรับการตรวจและรักษาตามคำกราบบังคมทูลของคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา ในระหว่างที่ประทับอยู่ณโรงพยาบาลสิริราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระเสมหะ และมีพระประหลอดหรือไข้ต่ำๆเป็นครั้งคราว อัตราการเต้นของพระหทัยเป็นปกติ ซึ่งสำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบมาเป็นระยะระยะแล้วนั้น เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระประหลอดหรือไข้สูงร่วมกับพระอาการพระวรกายหนาวสั่น ความดันพระโลหิตลดลง การหายพระทัยเร็วขึ้น และอัตราการเต้นของพระหทัยเร็วขึ้น มีพระเสมหะมาก ระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสพระโลหิตลดลง ผลการตรวจพระโลหิตปรากฏว่ามีลักษณะติดเชื้อ ผลการตรวจเอ็กซเรย์พระอุระหรืออก พบว่ามีการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอดข้างขวา คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจด้วยการส่องกล้องดูภายในหลอดพระวายโยหรือหลอดลม พบว่ามีการอักเสบของผนังหลอดพระวายโยหรือหลอดลมข้างขวาและข้างซ้ายบางส่วน ผลการตรวจย้อมและเพาะเชื้อพระเสมหะ พบมีการติดเชื้อแบคทีเรีย คณะแพทย์จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ และน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิต และได้ถวายออกซิเจนผสมอากาศร่วมด้วย วันนี้อัตราการเต้นของพระหทัยเป็นปกติ ผลการตรวจพระหทัยด้วยเครื่องมือตรวจคลื่นไฟฟ้าไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิม อัตราการหายพระทัยยังมีเร็วบ้างเป็นครั้งคราว ความดันพระโลหิตเป็นปกติ พระประหลอดหรือไข้ลดลงเกือบเป็นปกติ บรรทมได้ดี คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะและน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิต และถวายออกซิเจนผสมอากาศตามความจำเป็นต่อไป จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล และสถาบันสมทบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในการนี้สภามหาวิทยาลัยมหิดลได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเจ็ดคน พระราชทานรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวนแปดคน รวมทั้งพระราชทานเกียรติบัตรแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณ และศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณจำนวน สิบสาม คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมทั้งสิ้น หกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า ท่านทั้งหลายคงจะทราบดีอยู่แล้ว ว่าขณะนี้ประเทศของเราต้องการความร่วมมือจากทุกคนทุกฝ่ายเป็นอย่างมาก ในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจึงต้องปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ให้งานที่อยู่ในความรับผิดชอบบรรลุผลสำเร็จสมบูรณ์ ทั้งจะต้องรู้จักประสานความร่วมมือกับทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด จะได้ร่วมแรงร่วมความคิดกันทำงาน และสนับสนุนช่วยเหลือกัน เพื่อให้งานที่ทำสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสำคัญในการประสานความร่วมมือกันนี้ บัณฑิตจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณอันรอบคอบ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างเหมาะสม และให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริง หากทุกท่านพร้อมเพรียงกันปฏิบัติได้ดังนี้ งานทุกด้านทุกระดับของชาติ ก็จะบรรลุผลสำเร็จสมบูรณ์ และบ้านเมืองเราก็จะมีแต่ความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงยกช่อฟ้าวิหารพุทธมงคลวัดป่าตาลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวัดป่าตาลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าวิหารพุทธมงคลซึ่งคณะกรรมการวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดสร้างวิหารพุทธมงคลขึ้นสำหรับเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตามหามงคลบารมีหรือพระสิงห์ยองพระพุทธรูปโบราณศิลปะเชียงแสนมีอายุกว่า สี่ร้อย ปีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา โดยวิหารสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ วัดป่าตาลเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในคราวที่ชาวไทยยองได้อพยพย้ายถิ่นฐานจากแคว้นสิบสองปันนามาอาศัยอยู่ในอาณาจักรล้านนาในสมัยพระเจ้ากาวิละเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ภายในวัดมีถาวรวัตถุต่างๆประกอบด้วยพระวิหารประดิษฐานพระประธานซึ่งก่อด้วยอิฐถือปูนที่มีพุทธลักษณะอ่อนช้อยงดงามกุฏิสงฆ์ศาลาการประเรียนศาลาบาทซุ้มประตูและกำแพงและพระธาตุเจ้าจอมยอง นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่จัดแสดงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวไทยยอง วัดป่าตาลได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ปัจจุบันมีพระอธิการมงคลทิตะมังคโลเป็นเจ้าอาวาสและมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษาแปดรูปโอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จภายในบริเวณวัดด้วย
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของสำนักงานกปรในการส่งเสริมการขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรและชนบทในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์ดิษนัดดาดิศกุลประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระนายดนุชาสินธวานนท์รองเลขาธิการกปรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการส่งเสริมการขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรและชนบทที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแสงบูรพาอำเภอหนองวัวซอและโครงการฝายกั้นน้ำห้วยหินอ้มบ้านหนองลุมพุกตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ทั้งนี้รัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานกปรเป็นแกนกลางในการรวบรวมข้อมูลและขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อคัดเลือกต้นแบบการเกษตรและประชาชนที่น้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติจนเกิดผลต่อตนเองและชุมชนได้เป็นอย่างดีเพื่อเป็นตัวอย่างในการถ่ายทอดองค์ความรู้และแนวทางปฏิบัติในลักษณะสูตรสำเร็จในการสร้างประโยชน์แก่ประชาชนโดยทั่วไป โดยจังหวัดอุดรธานีดำเนินการซ่อมแซมและเสริมประสิทธิภาพแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรซึ่งมีโครงการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยสิบสี่ โครงการ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมนักเรียนกำพร้าจากสาธารณภัยที่ได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ วันนี้คณะกรรมการฝ่ายการสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยท่านผู้หญิงวิลาวัณย์วีรานุวัฒน์ประธานฝ่ายการสังคมสงเคราะห์นายพรอุดมพงศ์ที่ปรึกษาฝ่ายการสังคมสงเคราะห์และรองประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยคณะไปเยี่ยมนักเรียนกำพร้าจากสาธารณภัยที่ได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ได้แก่นางสาวปณิตาสนทนาการอายุ สิบห้า ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านฉลีกหนองมะแซวอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์และนางสาวสุวนันท์นันทเสนนักศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเพื่อติดตามผลการเรียนรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์เนื่องจากบิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากภัยพิบัติต่างๆให้ได้รับการศึกษาสูงสุดตามความสามารถและออกไปประกอบอาชีพที่สุจริตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และที่โรงเรียนสังวานวิทยาตำบลแม่เหาะอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสุรพลพนัสอัมพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยคณะนำอุปกรณ์การเรียนพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนสังวานวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนในพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ตั้งขึ้นเพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดาร โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียน สี่ร้อยแปดสิบสาม คน จากนั้นได้ไปมอบอุปกรณ์การเรียนพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด อำเภอแม่ลาน้อยด้วย
กรมวังผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ที่บ้านผือฮีตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชพระราชทานให้แก่สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านผือฮี โอกาสนี้ได้บรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งการประชุมนี้สำนักพระราชวังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเท่าทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ครอบครัวชุมชนมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถพึ่งตนเองได้ โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมกิจกรรมกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านผือฮีอาทิกลุ่มทำขนมจากข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเหล่าจันหนองทุ่มและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นต้น
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอำพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ